โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ session นี้เป็น session ที่น่าจะสนุกสนานนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมแม็กซ์นะครับ ก็จะมาเป็น moderator นะครับ ในวันนี้แต่คงคุมใครไม่ได้นะครับ ก็คุมกันเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวอาจจะขอสไลด์ขึ้นให้นิดนึงนะครับผม
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจากนโยบายเนี่ยเราต้องมองกลับไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นของนโยบายเนี่ยมันคือการหาเสียงก่อน พอเป็นการหาเสียงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเนี่ยก็จะต้องมุ่งไปเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่พอหวังผลหลายอย่างเนี่ยก็จะบวกว่าโชว์ด้วยว่าฉันใช้เทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะ เป็นบล็อกเชนเป็นเป็นใช้ใช้เป็น digital money อะไรต่างๆ ทีนี้ต้องกลับมาดูว่าแล้วพอใช้เนี่ยกับกลุ่มเป้าหมายที่เราบอกเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เงินเก็บน้อยกว่า ห้าแสนเนี่ยมีสักกี่คนที่เขาเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ ก็มองประโยชน์ได้ว่าสามารถใช้ประโยชน์ในการให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีได้ แล้วพอเข้าไป เค วาย ซี ไปยืนยันตัวเองไปใช้อะไรแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็สามารถที่จะเก็บภาษีเก็บอะไรมาได้ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าในมุมเบื้องต้นคือการให้เงินลักษณะเนี่ยครับมันเรียกว่าเป็น copter money ซึ่งเราไปเหมือนเอาเงินโปรยจากเฮลิคอปเตอร์มา ก็คือเงินที่มาจากอากาศ ซึ่งก็มีการทำในหลายประเทศ เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็มีการใช้ copter money ไป search หา copter money ใน ChatGPT อะไรเขาก็จะตอบเราแบบนี้นะครับ ทีนี้กลไกของมันคืออะไร คือเราต้องการให้เงินอันเนี้ยมันหมุนอยู่ในอากาศให้นานที่สุด ให้นานที่สุดเพื่อที่อะไรพอหมุนไปรอบนึงก็ได้ แวต คืนมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ผ่านไป สาม เจ้า สี่ เจ้า มันก็คูณไปเรื่อย สิบ เจ้าก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยแล้วเงินจากสมมติใช้ ห้าแสนล้าน ถ้าหมุนไป ห้ารอบ มันก็กลายเป็นสองล้านห้าใช่ไหมครับหมุนไป สิบ รอบก็กลายเป็น ห้า ล้านล้านอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์แล้วเกิดเกิดผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจจริง เพราะฉะนั้นในการแจกหนึ่งคือไปที่กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายเมื่อเราเป็นกลุ่มรากหญ้ากลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำกลุ่มคนที่อยู่ตลาดโอกาสที่เขาเข้าถึงเทคโนโลยีน้อยใช้สมาร์ทโฟนน้อยเพราะนั้นเดินไปในตลาดสดไปถามพ่อค้าแม่ขายทั้งหมดเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าขอเงินสดเถอะมันจะช่วยได้ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่เข้า อันที่สองก็คือถ้าเราต้องการให้กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริง และใช้เทคโนโลยี อันนี้เอาสองข้อมารวมกันนะในเรื่อง tech เรื่องเทคโนโลยี เอามาใช้เนี่ยเทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ได้มีมีขีดความสามารถแค่กำหนดระยะทางว่า สี่ กิโลเมตรรอบบ้าน หรือจะขยายเป็นตำบลอำเภอจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ครับ เราสามารถทำได้เลือกได้ว่าพ่อค้าหรือคนที่เราจะไปอุดหนุนเอาเป็นกลุ่มไหน เพราะฉะนั้นในเมื่อ copter money ต้องการให้เงินลอยอยู่ในอากาศให้นานที่สุดเนี่ยกลุ่มที่รับเงินก็ควรจะไม่ใช่ห่วงโซ่สุดท้ายทางเศรษฐกิจ อันนี้คือคือแนวความคิดแต่ถามกลับไปว่ารัฐบาลกล้าหรือไม่ที่จะบอกว่าในช่วงแรกๆของ chain อันเนี้ย ไม่ไม่ให้ผู้ค้ารายใหญ่ได้ กับ สอง คือเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างที่เรารู้ว่าคริปโตเนี่ยการโอนเงินการอะไรไม่สามารถรู้ว่าต้นหมายปลายทางเป็นยังไงได้ แต่จริงๆ ถ้าจะรู้โปรแกรมที่เขาเขียนเนี่ยเขาทำให้รู้ได้ แล้วก็ต้องเปิดเผยเลยว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเงินที่ว่าจะเป็น ห้าแสน สี่แสน สามแสนล้านที่ลดลดลงมาเนี่ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย จะไปอยู่ที่ใคร สมมุติอยู่ๆใช้ ห้าแสนล้าน ปรากฏว่าเปิดตัวเลขมาเนี่ยสองแสนล้านหรือ สองแสนห้าหมื่น ล้านคือครึ่งหนึ่งเนี่ยไปอยู่ที่พ่อค้ารายใหญ่เพียงแค่ไม่กี่เจ้า มันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชน ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศ แต่มันไปสร้างความมั่งคั่งให้กับเจ้าสัวให้มากขึ้น อันนี้คือในภาพรวม
สำสำหรับผมนะครับผมจะโฟกัสที่ที่คำว่าพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลเขาก็พูดอยู่ตลอดว่านโยบายเนี่ยมันคือพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเร็วมากเลยแต่ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนก็อาจจะเคยรับฟังข้อมูลอีกแบบหนึ่งมานะครับว่าสุดท้ายแล้วทางด้วยทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนโยบายที่เขาเรียกว่านโยบายแจกเงินเนี่ยหรือทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่านโยบายเงินโอนเนี่ยมันเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้น้อยที่สุดนะครับที่มันน้อยที่สุดก็เพราะว่ามันเป็นการเอาเงินเนี่ยโยนลงไปให้ประชาชนและหวังว่าประชาชนจะเอาเงินนั้นไปบริโภคเพื่อที่เศรษฐกิจมันจะเติบโตนะครับซึ่งเราไม่สามารถคาดหวังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับถ้าแล้วก็มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ย ส, สภาวะของการบริโภคภาคประชาชนเนี่ยมันกำลังตกต่ำหรือกำลังเชิดหัวขึ้นอยู่ถ้ามันกำลังตกต่ำมากๆเนี่ยการใช้นโยบายแบบนี้มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ได้เร็วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้กำลังตกต่ำอยู่มันกำลังขึ้นอยู่เนี่ยนโยบายแบบนี้เนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้น้อยมากๆนะครับ เวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำการบริโภคมันหดตัวมากๆแล้วได้ผลมากมากแค่ไหนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนโควิดญี่ปุ่นใช้นโยบายแจกเงินคล้ายๆแบบนี้เลยก็คือแจกเงินไปเลยอะปรากฏว่าตัวคูณทางการคลังเนี่ยมันได้ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า หมายความว่า หนึ่งบาทที่ใส่ลงไปอ่ะมันกระตุ้น จี ดี พี ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองอันนั้นคือช่วงโควิดนะช่วงโควิดที่คนมันแบบว่ารายได้มันตกต่ำลงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า นโยบายแบบนี้มันมันก็ควรจะต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนของมันนะแต่ถ้าจะบอกว่านโยบายเงินโอนแบบนี้มันจะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากนะแต่ทำไมรัฐบาลถึงเคยพูดในหลายๆโอกาสว่ามันหมุนได้แบบโอ้ยห้ารอบเลยนะหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเลยนะผมก็นั่งคิดว่าทำไมเขาถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ ผมผมก็นึกออกครับเพราะว่าพอมันเป็นเงินดิจิตอลที่เขาบอกเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนการสร้างระบบปิดขึ้นมาอันหนึ่ง มันเป็นเหมือนจักรวาลคู่ขนานอันหนึ่งที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยห้าแสนล้านอยู่ในนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานับเฉพาะในนั้นน่ะผมสมมติผมได้เงินมาหนึ่งหมื่นหนึ่งที่เป็นดิจิตอลเนี่ยถ้าผมเลือกจะใช้เงินน่ะผมจะเลือกใช้เงินในนั้นก่อน นึกออกปะ สุดท้ายแล้วทุกคนมีแนวโน้มที่จะใช้เงิน หนึ่งหมื่น หมดทุกคน แล้วมันก็จะหมุนอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เราอาจจะเห็นตัวเลขในนั้นหมุนห้ารอบหกรอบจริง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ การใช้ชีวิตของเราอ่ะมันกระทบกับไอ้จักรวาลเงินปกติของเราด้วย สมมติว่าผมได้เงินดิจิตอลมา หนึ่งหมื่น แต่ปรากฏว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะกว่าปกติที่ชีวิตประจำวันผมใช้อ่ะจบโครงการนี้ปรากฏว่าผมมีเงินสดเป็นเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น บาท แปลว่า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลที่ที่ผมได้มาเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวนะ เพราะว่าผมไม่ได้เพิ่มการบริโภคของตัวเองเลย แต่ว่าผมใช้เงินดิจิตอลนั้นจนหมด ฉะนั้นผมคิดว่าการประเมินเนี่ยมันควรมันก็ควรจะประเมินด้วยด้วยด้วยปัจจัยแล้วก็ด้วยพื้นฐานที่ที่มีความเป็นหลักวิชาการที่มา support ให้มากพอนะครับ ทีนี้ผมผมว่าผมลงท้ายตรงนี้ในฐานะตรวจสอบนะในฐานะฝ่ายตรวจสอบ ผมว่าผมก็คิดในเรื่องของการการคิด นโยบายสาธารณะละกัน ผมก็คิดว่าการคิดสร้างสรรค์หรือว่านโยบายที่ดูเหมือนจะเป็นนวัตกรรมเนี่ยมันก็มันก็ดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผลการประเมินของมันที่เราจะคาดการณ์ว่าผลมันจะได้อะไรกลับมาแต่ผมก็คิดว่ามันก็ควรจะใช้หลักวิชาการที่ชัดเจนเนาะอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือนโยบายที่มันใช้งบประมาณมหาศาลขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องถูกที่ถูกเวลา อย่างที่ผมบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่การบริโภคมันเชิดหัวขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของประเทศในระยะยาวนะขณะนี้ ข้อสุดท้ายนะครับสรุปสุดท้ายเลยก็คือผมคิดว่าทุกนโยบายที่หาเสียงเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ผมไม่กล่าวโทษเรื่องเวลาคุณเปลี่ยนเงื่อนไขนู้นเงื่อนไขนี้นะแต่ผมคิดว่าหลักใจใจความสำคัญที่สุดก็คือใจความสำคัญหลักของนโยบายนั้นมันจะยังต้องคงอยู่ อย่างเช่นนโยบายนี้นะผมไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะต้องเป็นบล็อกเชนหรือเปล่าผมไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะต้องใช้ภายในสี่กิโลเมตรหรือว่าในอำเภอของตัวเอง ใจความสำคัญของนโยบายนี้คือพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ใช้เงินกู้ ถ้าคุณยังแจก digital wallet หนึ่งหมื่น เหมือนเดิม คุณใช้บล็อกเชนอย่างที่คุณสัญญาไว้ แต่มันกลายเป็นลมเอื่อยๆที่ใช้ได้สามปีและกู้เงินมาทั้งก้อน ผมคิดว่านี่ไม่ใช่นโยบายที่คุณหาเสียงเอาไว้
คราวนี้ในแง่ของการทำซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆมันมีหลาย component เนาะคือเอาคร่าวๆอาจจะมี front end back end database บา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 เต็มไปหมด ทางด้าน dev เนี่ยเขาก็ต้องมานั่งเลือกว่าจะใช้อะไรใน ให้ดีที่สุดสำหรับงานนั้นๆนะครับ มันก็จะอันเนี้ยมันก็มีหลาย component นะในในเรื่องของซอฟต์แวร์ คราวนี้ซอฟต์แวร์แต่ละ component เราก็ต้องเลือกอะว่าอันไหนอะมันเหมาะสมที่สุดนะครับ อันนี้คือโจทย์ของทาง software engineer คราวนี้คำถามคือทำไมต้องใช้บล็อกเชน อันนี้คือสิ่งที่ทาง Business ก็ต้องมาตอบว่าทำไมต้องใช้บล็อกเชนอ่ะเนี่ยอันนี้จริงๆมันมีเรื่องของ trade off กันอยู่ เช่นอ๋อมีตรงนี้แล้วนะฮะ trade off คือบล็อกเชนมันช้า อันนี้คือยังไงก็ช้า อีกสักหลายปีตัดถัดไปมันอาจจะเร็วขึ้น แต่มันก็ยังช้าอยู่ แต่มันมี trade off เรื่องอื่น เช่น มันสามารถใช้ share protocol ได้ ให้นึกภาพธนาคารหลาย ๆ ธนาคารเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาไม่มีโปรโตคอลตรงกลางเขาเลยทำงานร่วมกันไม่ได้ แต่บล็อกเชนมันได้ define โปรโตคอลตรงกลางทำให้สามารถทำงานร่วมกันได้ และคนที่ไม่ใช่ธนาคารก็สามารถมาทำงานร่วมกันได้เกี่ยวกับเรื่องเงินอีก จริงๆมันจริงๆมันมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะที่บล็อกเชนมันทำได้ transparency สามารถ track ได้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แต่คำถามคือทาง business ได้มองตรงนี้ไว้ไหม ถ้าเกิดมองและดึงเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ของบล็อกเชนมาใช้โอเค business มันตอบโจทย์แล้วว่าทำไมถึงต้องใช้ แต่ถ้าบอกว่าไม่ได้ใช้เลย แต่อยากใช้เพราะว่ามันมันเจ๋งอะฟังมันดูแบบฟังแล้ว cool อะไม่ต้องใช้ไปใช้ database ก็ได้ นึกออกไหมครับ
ขอขออนุญาตตัดนิดนึงบล็อกเชนอยู่หลังเป๋าตังเลยมองยังไงบ้างครับ
นี่ครับหน้าต่อไปเลยฮะ อันนี้ก็จริงมันมีเคสหลายเคสมาก อันหนึ่งเคสคือว่าทำบล็อกเชนขึ้นมา แล้วก็เอาเป็น payment เลยนะครับ แต่จริงๆ อันนั้นมันมันก็อาจจะเป็นแค่อันหนึ่ง basic ที่หลายๆ คนคิดไป อีกอันหนึ่งก็อันนี้คือที่เป่าเขาประกาศมาเมื่อวานคือบล็อกเชนอยู่หลังเป๋าตังอันนี้ก็เป็นท่าหนึ่งที่ทำได้ คืออาจจะเป็นการจ่ายเงินผ่านระบบปกติที่เป๋าตังทำได้อยู่แล้ว แล้วเอาบล็อกเชนไปเก็บข้อมูลอะไรบางอย่าง ซึ่งเพราะว่าอะไรบล็อกเชนมันคือ database บล็อกเชนไม่ใช่ระบบการโอนเงิน การระบบการโอนเงินมันเป็นแค่แอปพลิเคชันหนึ่งของบล็อกเชนอันนี้อยากให้มองตรงกัน ดังนั้นเป็นไปได้และอันนี้คุยกันต่อได้อ๋อเออบล็อกเชนมันอาจจะเอาไปใช้เพื่อเก็บไอ้ไอ้เนี่ยข้อมูล payment ตรงนี้ให้มัน transparent ทำให้คนทั่วโลกสาไอ้คนทั่วประเทศสามารถมองดูได้ว่าเงินมันไปกองตรงไหนมันมีการแบบอะไรนะมันมีการโกงอะไรกันไหมอันนี้โอเค คุยกันต่อได้ แต่จะคุ้มทำไหมอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ว่ากัน อันที่สองคืออ่ะเดี๋ยวทำบล็อกเชนเป็น แอล หนึ่ง นะครับรู้จัก แอล หนึ่ง กันเนาะแล้วก็ให้ทุกคนที่อยากจะทำ แอล สอง ขึ้นมามาปลักกับ L แอล หนึ่ง ตรงนี้ แล้วทำให้เกิดระบบเครือข่ายของการเงินในประเทศไทยก็ทำได้คุยกันต่อได้ คุ้มไม่คุ้มอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน อันที่สามทำโปรโตคอลตรงกลางให้หลาย ๆ คนมาปลักรวมกันแล้วทำงานร่วมกันได้อ่าโอเคนะครับหรือว่าเอาเอาแบบ extreme เลยคือทำมาเพื่อเป็น experiment จบโปรเจกต์นี้โยนบล็อกเชนทิ้ง แล้วก็เอาความรู้ที่ได้มาเพื่อทำอะไรบางอย่างที่เป็นเป็น long term ก็ทำได้ก็คุยกันต่อได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่แบบรับรับไม่ได้เลยเราใช้บล็อกเชนเพราะว่ามันโคตร cool นะฮะฟังแล้วมันเจ๋งเหลือเกินขนลุกเกรียวนะไม่เอาเราไม่เอาแบบนั้น เพราะว่าอันนี้มันคือการเอา tech lead ไม่ใช่ business lead นะครับ
แล้วถ้ามันต่อยอดไปได้ถึงระบบอื่นๆนะแล้วเริ่มต้นจากสิ่งที่มันเหมาะสมกับเทคโนโลยี แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาน้อยกว่าเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าในระยะยาวที่เราจะสร้าง infrastructure ที่เป็นบล็อกเชนคือก็ก็ก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่เคยไม่เคยบอกว่าบล็อกเชนไม่ดีไม่ได้คัดค้านการใช้บล็อกเชนเพียงแต่อยากให้ใช้มันให้ถูกที่ถูกทาง
แต่อยากจะฝากว่าถ้าใช้เนี่ยให้ maintain ความมุ่งหมาย ยืนยันความมุ่งหมายว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน โดยประโยชน์อยู่ที่ประชาชนไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นใด